คุณหมอคะนี่หนังสืออะไรมีชื่อคุณหมอด้วย
ก็หนังสือที่ผมแต่งเองครับผม สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยรัตน์บุรุษพัฒน์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับโรงพยาบาลดิอาครับเขียนตำรามานะครับเพื่อขอตำแหน่งวิชาการนะครับแล้วก็เป็นความตั้งใจด้วยนะครับที่อยากจะเขียนตำราเกี่ยวกับการดูแลแผลสักเล่มหนึ่งคือในการขอตำแหน่งวิชาการนะครับคือเป็นรองศาสตราจารย์ หรือศาสตราจารย์ก็จะมีการเขียนตำรานะครับที่มีผลงานของตัวเองนะครับในเรื่องของเป็นบรรณาธิการ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นบทความที่เขียนด้วยตัวเองนะครับรวมถึงงานวิจัยของตัวเองเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับเพื่อประกอบในการขอตำแหน่งวิชาการ นอกเหนือจากงานวิจัยงานสอนต่างๆอยู่แล้วนะครับก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปรวมถึงศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งด้วยนะครับผมตำราเล่มนี้ก็จะมีทั้งความรู้พื้นฐานในเรื่องของการหายของแผลการดูแลบาดแผลแผลชนิดต่างๆแผลเฉียบพลันแผลเรื้อรังนะครับไม่ว่าเป็นแผลเบาหวานแผล กดทับนะครับผมหลายๆอย่างนะครับในการดูแลแผลนะครับผมแล้วก็รวมถึงการดูแลของเรื่องของแผลเป็นด้วยนะครับข้อมูลเนี่ยก็มีจากการที่เราไปรีวิวงานวิจัยต่างๆนะครับแล้วก็ผลงานวิจัยของตัวเองอยู่ในนี้ด้วยนะครับประสบการณ์ในการรักษาคนไข้10 กว่าปีที่ผ่านมาก็จะเอามารวบรวมในนี้ด้วยนะครับผมนำหลักการในตำราเล่มนี้นะครับมาช่วยในการวางแผนการรักษานะครับตั้งแต่การวางแนวแผลนะครับรวมถึงเทคนิคในการเย็บแผลต่างๆนะครับเพื่อลดแรงตึงนะครับเพื่อทำให้เกิดแผลเป็นเบาบางที่สุดนะครับผม